ส่วนอันนี้คือบ้านสวนบ้าน <laughs> บ้านสวนที่ตราดร้านอาหาร ร้านอาหารบ้านสวน มีสวนมีต้นไม้ มีลูกไอ้นี้ด้วย ลูกชมพู่นี่เต็มเลยหล่นเยอะมากเลยลูกชมพู่ นกอยู่แบบธรรมชาติ อันนี้เรียกชมพู่อะไรชมพู่แดงไหม หรือชมพู่สีชมพูหรือเปล่า ดูดิเยอะมากเลยนะดกมากเลย อันนี้ชมพู่อะไรดกดก ชมพู่อะไรไม่รู้นะแต่ดกมากเลย ลูกดกมากเลย ชมพู่ดกดกหล่นกระติม ดอกไม้บรรยากาศ มีไก่ไก่ไปไหนหมดแล้วไก่ อันนี้คือวิวบรรยากาศที่ตลาด เมื่อกี้ไปเดิน ตลาดไม่ค่อยมีคนเลยวันนี้วันเด็กด้วยไงเขาก็เลยเหมือนไปเที่ยววันเด็กกันเนาะ ไก่นู่นไก่ อันนี้มีสวนมีดอกไม้เยอะบ้านนี้ ร้านนี้ดอกไม้เยอะ ดอกเฟื่องฟ้า ดูวิว อันนี้ร้าน ร้านพิซซ่าจอยพิซซ่า เป็นบ้านบ้านแบบทรง เป็นบ้านเขาเรียกบ้านทรงเก่าทรงโบราณ อันนี้คือร้านหน้าร้านเดินป้ายไหม นี่ร้านเขาจะเป็นประมาณนี้ เป็นเรื่องบ้านทรงไทยใช่ไหม บ้านทรงไทยแบบว่า สมัยก่อนอะแต่มีอยู่ไม่กี่หลังนะเขามี อันนี้ก็เป็นบ้านที่เขาเช่าอยู่ เปิดร้านจอยพิซซ่าเขาเปิดนานแล้วเนี่ยนานมากเลยนะ เมื่อก่อนไม่รู้เนาะเพิ่งมาเห็น อันนี้ก็จะเป็นทางทางเข้ามีสองด้าน อันนี้ฝั่งออกไปตลาด อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปนี่ก็ออกได้ ฝั่งนี้ก็จะไปทาง สหกรณ์ไปทางท่าเรือ อันนี้ต้นชมพู่ เนี่ยต้นชมพู่นานแล้วนะ ต้นนี้อันนี้นานมากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้าน ดอกไม้เยอะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้สีมันออกม่วงๆอ่ะ อันนั้นร้าน เนี่ยบ้านเขาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือร้าน ถ้าคนไม่รู้ก็จะหาไม่เจอ แต่เขามีทางอินเทอร์เน็ต เข้าทางอินเทอร์เน็ตได้ บรรยากาศดีเด้ บรรยากาศสวยอยู่ เนี่ยเป็นสวนเป็นบ้าน อันนี้คือร้านอาหารเด้อ มีโอ่งด้วยนะ โอ่งน้ำ <laughs> มีโอ่งน้ำ ดอกชบาเยอะ ดอกชบา อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ดอกชบาเยอะ อันนี้ฝั่งออกไปตลาด นี่ อันนี้ทางออกอีกด้านหนึ่ง อ่ะมีรถเข้า นี่จะเป็นทางออกอีกด้านหนึ่ง มีรถมา รถใครก็ไม่รู้ โอ้ย บรรยากาศดีๆ ยังไม่มืดไง ช่วงนี้ยังไม่มืดเราก็ถ่ายได้ นี่ต้นชบา มีทั้งสีสีแดง อันนี้สีแดงเนาะ สีแดงค่ะ อยู่กับดอกชบา รถมาเด้ สีขาวก็มี อันนี้อยู่ในซุ้มชบานะคะ ซุ้มชบา นี่รถไฟฟ้าเหรอ เสียงรถมันรถไฟฟ้าเลย อันนี้ดอกไม้อยู่ตรงหัวพอดีเลย หายไปไหน นี่สีชมพูสีบานเย็นก็มี จองโต๊ะไว้แล้ว ก็น่าจะจองโต๊ะไว้แล้ว อันนี้ดอกอะไรสีเหลืองๆอ่ะที่มันชอบขึ้นกับน้ำอันนู้นเป็นอีกร้านหนึ่งอันนู้นเป็นร้านอาหารเวียดนามข้างหลัง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านอาหารเวียดนาม เขาเรียกบ้านเต็งชื่อบ้านเต็งร้านอาหารเวียดนาม วิวสวยเนอะกลางวันไง ช่วงกลางวันก็มาถ่ายพอดีเลยถ่ายได้ ร้านก็สวย ช่วงเย็นๆเด้อบรรยากาศที่ตราดนะคะนี่ บรรยากาศเรียบๆง่ายๆ ร้านเขาก็สวยอยู่นะนี่อันนี้คือร้านร้านจอยพิซซ่ามันอยู่ตรงข้ามกันเลย ร้านบ้านเต็งกับร้านอาหารเวียดนามอยู่ตรงข้ามกัน อยู่ตรงข้ามกันพอดี ข้างบนนั่งได้หลายโต๊ะอยู่มีสองฝั่ง ใครผ่านมาตราดก็แวะมาได้เด้อนี่ร้านอาหารพิซซ่าเปิดหลายปีมากแล้วยี่สิบปีแล้วมั้ง นานมาก ดูต้นชมพูดอกอันนี้เยอะมากชบาเยอะมาก สีชมพูก็มีสีขาวก็มี อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู ชมพูบานเย็นนะเนาะ ชมพูบานเย็นเนี่ยเยอะมากดอกชบาบรรยากาศนี่ลูกชมพู่หล่นเต็มเลยดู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 นะเนี่ย เยอะมากหล่นเยอะมากดูดิ หล่นเยอะมาก คือเยอะอะหล่นเพียบเลย อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้กด เมื่อกี้ไม่ได้กดเด้อ พอกดเกิดเปิดแล้วก็กดปิดใช่ไหม <laughs> วิวสวยเนาะบรรยากาศดีมากเลยดูท้องฟ้า